สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนจ้ามาเรามาทำ pattern ตัวนี้กันแล้ว โบมัดใจนะจ๊ะฮ่าฮ่าปักนะจ๊ะ ปักมือนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากปักไม่จำเป็น แต่ว่าดาจะโชว์ให้ดู อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวล ยางตัวนี้ดีเวอร์แม่ ขนาด 4.5 เซนนะ ใหญ่ๆแบบเนี้ย คือมันดีตรงที่มันไม่กินผมแม่ มาต่อด้วย pattern จ้า ไล่ความยาวมา 20 เซน แล้วก็ วัดช่องขึ้นมาอย่างละ 5 เซน 5 เซน เพื่อที่เราจะตีตารางเนาะ เราจะตีตารางช่องตัวนี้นะจ๊ะ เราจะทำ pattern ตัวปักเนาะ โอเค ทีนี้ความสูงเท่าไหร่จ๊ะ ความสูง 17 เซนนะจ๊ะ ต่อเลยจ้ะแม่ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เสร็จวันเนี้ย วิดีโอนี้ไม่นานนะแม่แค่ 7 นาทีเบาๆ เพราะดาไม่ได้ speed มาก ใช่ ทีนี้เราจะมาตีช่องนะแม่นะ แต่ถ้าใครไม่ปักแบบดาปักนะ ก็ไม่จำเป็นต้องมาทำ pattern ช่องพวกนี้นะ เสียเวลานะแม่นะ คือเอาขนาดไปแล้วก็จบเลยจ้ะ ทีนี้เราจะมาเอาตา pattern นะจ๊ะ ตัวนี้แหละคือตา pattern ของดา เขาเรียกว่าอะไรแก 4 เซนค่ะ 2 3 3ใช่ ความยาว 3 ความกว้าง 2 2 ตรงนี้นะ 3 ตรงนี้นะ 4 ตรงนี้นะ โอเคนะแก <laughs> แกอย่าสับสนนะ โอเค อันนี้คือช่องที่2 ช่องที่2 กับช่องที่3 เราจะทำ pattern 3 2 3 จบแพ้ เวอร์ที่สุดนะ ฉันคิดค้นมาแล้ว <laughs> ฉันทำมาประมาณเกือบ100 ชิ้นนะโบตัวเนี้ย <laughs> แกคิดดูสิว่าฉันเก่งไหมล่ะ นางปักจนก้นบานเลย มาต่อด้วย pattern สายจ้า ขีดเป็นเส้นตรงค่ะ ขีดเส้นตรงระหว่างกลางกระดาษ ทีนี้เราจะมาเอาความสูงความยาวของงาน 26 เซนนะ ใช่ 26 เซน ทีนี้เราจะมาเอาความสูงฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะจ๊ะ บนกับล่าง 6 6 จ้ะ 6 เซนติเมตร บน 6 เซนติเมตรล่างแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะมาขีดช่องเป็นสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ ขีดเป็นสี่เหลี่ยมเลยแม่ เดี๋ยวเราจะมาทำ pattern สามเหลี่ยมตรงท้ายโบกัน ถ้าไม่มีสามเหลี่ยมนี่งานไม่สวย ดาลองดูแล้ว เราสามารถทำเป็นโค้งก็ได้นะ โค้งแบบที่เป็นโบสีขาวที่ดาสอน เพื่อนๆไปอะ แต่ตัวนี้ดาจะลองเป็นสามเหลี่ยม ดาว่าสามเหลี่ยมมันดูเวอร์ดีว่ะ ปรับมั่งเนาะ ทำอะไรใหม่ๆ แกจะได้เรียนแบบใหม่ด้วย มาตรงนี้ค่ะ 4 เซนค่ะ 4 เซนบนล่างเลยแม่ เราจะมาทำสามเหลี่ยมกันละ เสียเงินมาดูแล้วก็กรุณาทำตามดาด้วยนะ อย่าให้ดารู้นะว่าดูอย่างเดียวแล้วไม่ทำตามอ่ะไม่เอานะเสียเงินแล้วไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวมีเคืองนะจ๊ะถ้าไม่ลงมือทำไม่ทำไปพร้อมกับดาแม่ก็จะไม่เก่ง ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะนั่งดูแล้วไม่ลงมือทำแล้วมันไม่มีอะไรมันไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นนะแม่เนาะ นี่คือสาเหตุทำไมดาถึงทำแค่ฝั่งเดียวก่อน แล้วอีกฝั่งหนึ่งดาก็จะมาก๊อปงานกับอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไอ้ตัวแหลมของเราเนี่ยมันเท่ากันนะแม่ อันนี้ก็คือเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่ดานำมาฝากวันนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยสายระหว่างกลาง อุ๊ยง่ายมากแกฉันขอไม่ทำให้ดูได้ไหมฉันไม่ทำให้ดูเลยฉันจะอธิบายให้แกฟัง ใช่ความสูงตรงนี้2นิ้วแม่ วัดเป็นเส้นตรงสี่เหลี่ยมขึ้นมา4นิ้วความยาวความสูง2นิ้วจบแม่ <laughs> ทีนี้เราจะมาต่อด้วยงานเย็บฉันรีดมาแล้วนะฉันขอบอกไว้ก่อน <laughs> รีดพับครึ่งมาเรียบร้อยทีนี้เราจะมาเปิดช่องระหว่างกลาง ขีบด้วยจ้ะ ทีนี้เราจะเปิดช่องระหว่างกลางประมาณ1นิ้วนะแม่นะ เปิดห้ามเปิดเยอะไปกว่านั้นนะเดี๋ยวเวลาเรามาพันเก็บตรงสายระหว่างกลางเดี๋ยวมันจะเห็นช่องมันไม่สวย ไปกลับแม่กลับเสร็จเราก็จะไปรีดมานะไม่รีดไม่ได้นะแกนะ ทีนี้เราจะมากรีดเอาเส้นระหว่างกลาง สายตัวนี้นะแนะนำให้รีดรูฝั่งกลางขึ้นมานะให้ช่วงบนไม่มีตะเข็บนะแม่นะ ตัวนี้วิธีพับง่ายๆเลย พับ5ลงมา5เซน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 โดยรอบนะแม่ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาครึ่งหนึ่งให้มันเท่ากันนะทั้ง4มุมนะจบนะแม่นะทีนี้เราจะมาสอยระหว่างกลาง ค่อยๆสอยไปเดี๋ยวก็เสร็จให้แน่ใจสอยโดนผ้าด้วยล่ะ <laughs> ต้องสอยทะลุนะแกนะเดี๋ยวเราจะมาพัน สอยปืนกาวเสียบหรือยังปืนกาวอย่าลืมเสียบปืนกาวด้วยเราจะใช้ปืนกาวด้วยแต่ถ้าไม่มีปืนกาวก็ใช้มือลองไปก่อนพอขายดีขายได้แล้วค่อยไปหาเงินซื้อปืนกาวจะได้ประหยัดเงินไปด้วย ไม่ต้องทุ่มทุนกันนะไอ้แหลมๆเนี่ยต้องขึ้นบนนะ ไอ้แหลมสูงๆนะขึ้นบนแล้วก็ไอ้ตัว แหลมล่างอะลงล่างนะเห็นไหมมันเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไป เน้นด้วยจ้ะขอร้อง อย่าทำผิดกันนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวมานั่งเลาะกันนะจ๊ะ เก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึงจบจ้ะทีนี้เราจะมาต่อด้วยการพัน ไล่นิดนึงแกให้แน่ใจนะว่าแกไล่ออกมาเท่ากันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเลาะแก กาวมาแม่ ยางมาแปะระหว่างกลาง ถ้าแกไม่มีปืนกาวก็ใช้มือสอยติดเอา ทีนี้จะวางเส้นตัวนี้ใส่ด้านหลัง ยาง กาวหยอดนิดนึงเอาผ้าตัวนี้วางทับ บีบเข้าไปให้มันติด ถึงช่วงนี้จะสำคัญนิดนึงพยายามดึงให้ตึงมือนะ ต้องหยอดกาวให้รอบนะไม่หยอดกาวไม่รอบไม่ได้นะแม่นะ เดี๋ยวโบมันจะเลื่อนแล้วมันจะไม่สวย ใช่ เสร็จ กาวโดยรอบเลยแม่เป็นวงกลมเลยกาวนะใช่ ดึงมือให้ตึง ดึงมือให้ตึง หยอดตรงนี้แต่เราจะมาตัดส่วนที่เหลือทิ้งนะแม่นะ ตัดทิ้งไปจ้ะ พับมันลงไป ใกล้แล้วแกใกล้แล้ว เห็นไหมแค่นี้ก็จบนะแม่นะ ดาไม่จบนะดาจะบอกไว้ก่อนว่าดาเป็นคนไม่ชอบไม่แฮปปี้อะไรที่ทำกับกาว ดาจะจบด้วยเข็มตลอดโอเคนะจ๊ะ เลิศไปผลิตขายแม่ ถ้าแกอยากจะทำเสื้อผ้าเด็กขายแกจะมีความจำเป็นต้องเรียนทำโบไปคู่กันนะจ๊ะมันมีประโยชน์ต่อ